สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันสุดท้ายของเดือนแห่งความรักนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์ส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวยสามยกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับอยู่ที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ต้องบอกว่ามวยไทยเจ็ดสียังคงรักษาแล้วก็คุมเข้มเรื่องมาตรการ อย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าทางสบคนะครับมีการประกาศปลดล็อกนะครับอนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของความจุในสนามนะครับแต่ว่าทาง มวยช่องเจ็ดสีนะครับก็ยังคุมเข้มเรื่องมาตรการอย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามนะครับ แฟนมวยก็สามารถรับชมได้เพียงช่องทางเดียวนะครับนั่นก็คือทางจอทีวีทางบ้านท่านนะครับมีเพียงรายการเดียวนะครับที่ยังไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับรายการอื่นนี่ หลังจากที่ทางสบคประกาศคลายล็อกไประดับหนึ่งนะครับก็ประกาศให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้แล้วนะครับแต่ว่าต้อง จำกัดจำนวนผู้เข้าชมในสนามนะครับไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุในสนามนะครับแต่ว่าทางช่องเจ็ดสีนี่ยังไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับแฟนมวยก็รับชมอยู่ช่องทางเดียวนั่นก็คือทางทีวีที่จอบ้านท่านนะครับวันนี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับสำหรับแฟนมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับไม่นานนี้น่าจะมีการแถลงข่าวการจัดมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆทุกสัปดาห์ไปก่อนนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี่เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็คือยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปดนะครับหรือว่าวิษณุกลการ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดหล่อออสตึกแดงนะครับหรือว่าเพชรเกตเพชรพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามนี่นักชกวัยสิบแปดปีจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับโดยมีเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีเฉียบเกียรติเพชรนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับของรัดมัดตีแข็งแรง บู๊สู้ดุดันนะครับแล้วก็ฟอร์มสดมากๆเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะคะแนนภูมิใจไทยสสปกรที่อตกสามชนะคะแนนกสิกรนายกเอธาสาราที่ช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ที่ว่างมาครองนะครับดีกรีนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนสิงห์ดำยุทธสุราที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี้สดมากๆเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลย ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดหล่อนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดอุบลนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับโดยมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวเลยนะครับเข่าในอาชีพเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีบูสู้ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนพระแสงเล็กสโชคมีชัยที่อตกสาม หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนพระแสงเล็กสโชคมีชัยที่ช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้พลิกนะครับชนะคะแนนกสิกรนายกเอธาสาราที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นต้องบอกว่าครบกำหนดยกนี่ราคาบนล็อกนี่ดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากรรมการชูส่วนราคาให้ทางด้านสุดหล่อพลิกชนะคะแนนทางด้านกสิกรนายกเอธาสาราไปนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสุดหล่อแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่ง คู่นี้นี่เป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ยอดบัวงามก็ดีกรีถือว่าเป็นแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เหมือนเป็นเจ้าบ้านนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีนี่จะชกดีเป็นพิเศษเลยนะครับยังไม่แพ้ใครมาหลายไฟแล้วนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็บรรยากาศต่างๆนี่ต้องบอกว่าอยู่ในสายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดูได้เปรียบแทบจะทุกอย่างนะครับได้เปรียบเรื่องบรรยากาศนะครับเพราะเป็นมวยทีมงานคนจัดได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับร่างกายดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยผมมองว่าราคาวิ่งเร็วกว่านะครับฟอร์มดูดีกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่สามฟอร์มหลังนี่แพ้ไปถึงสองชนะเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับเทียบกันที่ฟอร์มแล้วทางด้านฝ่ายแดงก็ค่อนข้างจะดูได้เปรียบค่อนข้างเห็นอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับวันนี้ร่างกายดูดีกว่าบรรยากาศดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับสุดท้ายน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านสุดหล่อออสตึกแดงไปได้แบบสนุกนะครับคุณนี่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปด ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือดาบดำปตททองทวีนะครับหรือว่าเพชรสมนึกส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับธนชาติพอพัชรวาทหรือว่าสจุลเสนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดาบดำนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับแล้วก็มีคุณสมนึกต้นโศกนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับปั๊มรัดมัดตีแข็งแรงนะครับบู๊สู้ดุดันศอกสวนอันตรายมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับสำหรับ ทางด้านดาบดำนี่ถ้าจำกันไม่ได้ถ้าจำกันไม่ผิดนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับดาบดำก็อกหักตกรอบแปดคนสุดท้ายนะครับในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบครั้งที่ผ่านมานี่เองนะครับถือว่าในรอบก็ต้นๆก็โชว์ฟอร์มไว้ค่อนข้างดีนะครับแต่ปลายๆนี่ถือว่าแพ้นักมวยตัวใหญ่ๆกว่านะครับแพ้ความใหญ่นะครับก็เลยทำให้อกหักตกรอบแปดคนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบครั้งล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงดาบดำนะครับก็มีชนะคะแนนฉลามเสือนายเอท่าสาราที่ช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นก็แพ้ปราบพิภพ เอราวัณที่ช่องเจ็ดสีนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับฉลามเสือนายกเอท่าสาราที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ตกรอบแปดคนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบครั้งที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงดาบดำก็มีชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับธนชาติพอพัชรวาทนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดิมทีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อบ้านตาลสอจุลเสนนะครับใกล้ๆวันชกนะครับครั้งนี้นะครับมาเก็บตัวทำน้ำหนักแล้วก็ฟิตซ้อมต่อที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group นะครับอยู่ในความดูแลของเสียเหลี่ยม บอปาบุญชูหรือว่า เอฟ เอ Group นะครับบุญธรรมเลิงยะวีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยครบเครื่องเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับคล้องรัดมัดตีแข็งแรงบู๊สู้ดุดันเลยนะครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับทางธนชาตินี่ก็เคยเข้าร่วมชิงชัยมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบแปดนะครับช่วง เข้าร่วมแข่งขันมวยรอบก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าหลังจากจบมวยรอบไปถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับไม่ชนะใครในเวทีเมืองกรุงมาค่อนข้างจะหลายไฟเลยนะครับต้องกลับไปทำฟอร์มที่เวที ภูธรซะส่วนใหญ่เลยนะครับช่วงหลังต้องบอกว่าต่อยที่เวทีภูธรซะส่วนใหญ่เลยแต่ก็ถือว่าฟอร์มอาจจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าชกไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับชกชกหยุดหยุดดูว่าร่างกายก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยนะครับที่ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงนะครับเพราะว่าไปทำฟอร์มอยู่เวทีภูธรที่บ้านเกิดซะส่วนใหญ่เลยนะครับกลับมา เวทีเมืองกรุงไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกในรอบหลายๆเดือนเลยนะครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินธนชาตินะครับก็มีชนะคะแนนทรงกฎสเดชพันธ์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนหยกเพชรอสนิทพันธ์ที่แม่ฮ่องสอนนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับเมืองสยามครูต้อมบัวขาวที่จังหวัดลำปางสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นการชกภูธรทั้งสามไฟทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ชกไม่ค่อยต่อเนื่องด้วยนะครับมีชกแล้วก็มีหายไป สามสี่ เดือนแล้วก็กลับมาชกใหม่ผมมองว่าร่างกายน่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับต้องการวันนี้ก็ถือว่าเข้าเวทีเมืองกรุง ไฟแรกนะครับในรอบหลายๆเดือนเลยก็ว่าได้นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าทางด้านดาบดำก็ที่รู้ๆกันนะครับชกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบที่ผ่านมานะครับเป็นประจำถึงแม้ว่าจะอกหักตกรอบในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับแต่ก็ชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีเมืองกรุงค่อนข้างจะเป็นประจำมากกว่านะครับทางด้านธนชาตินี่ชกอยู่ที่เวทีภูธรซะส่วนใหญ่เรื่องการควบคุมเรื่องน้ำหนักนะครับการชกเวทีเมืองกรุงกับเวทีภูธรนะครับการควบคุมเข้มงวดเรื่องน้ำหนักนี่ผมมองว่าต่างกันนะครับบางครั้งบางทีเวทีภูธรนี้ อาจจะมีการหยวนหยวนเรื่องน้ำหนักก็ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าทางด้านแดนเวทีเมืองกรุงนี่เรื่องการเข้มงวดเรื่องน้ำหนักนี่อาจจะต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีการหยวนนะครับน้ำหนักไหนที่ตกลงกันก็ต้องให้ตรงตามนั้นเลยนะครับผมมองว่าการเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีเมืองกรุงน่าจะ ทำให้ ร่างกายเต็มที่แล้วก็ผอมมากกว่านะครับซึ่งดาบดำนี่ชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีเมืองกรุงสามไฟรวดน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินธนาชาตินี่สามไฟสุดท้ายเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีภูธรทั้งสามไฟเลยถึงแม้ว่าฟอร์มจะดูดีนะครับเริ่มดีขึ้นมาแต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีเมืองกรุงดูจะได้เปรียบอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับดาบดำปตททองทวีฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาบดำปตททองทวีเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ที่เวทีเมืองกรุงมากกว่านะครับความเข้มงวดเรื่องน้ำหนักน่าจะเข้มงวดมากกว่าวันนี้ผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านธนชาติพอพัชรวาทไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาบดำปตททองทวี ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสู้ศึกสอพันนุชนะครับหรือว่าสิทธิ์ป้อมปืนส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเมืองสยามคู่ต้อมบัวขาวนะครับหรือว่าสิทธิ์ไทยแลนด์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสู้ศึกนี้นักชกวัยยี่สิบห้าปีจากจังหวัดชัยภูมินะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพันนุชนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับโดยมีคุณเสี่ยสมชายสอพันนุชนะครับสมชายพันนุชนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยนะครับตีนหน้าแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีศอกสวนอันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับแต่ว่าช่วงหลังต้องบอกว่าฟอร์มอาจจะยังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงสู้ศึกก็มีแพ้น็อกยกสองครับซื่อสัตย์แปะมินบุรีที่จังหวัดเชียงรายหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนนะครับเฟสเอราวันที่ช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดสะดุดนะครับแพ้น็อกยกสี่ให้กับเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีที่อตกสามนะครับสามฟอร์มหลังนี้ถือว่ายังมีสะดุดอยู่นะครับแพ้ไปถึงสองชนะเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเอง ส่วนทางบ้านฝ่ายน้ำเงินคู่ชกเขานะครับเมืองสยามนี่นักชกวัยยี่สิบสองปีนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซิดไทยแลนด์นะครับโดยมีคุณไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าขวากับซ้ายเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเมืองสยามนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงนะครับในไล่แขนกดแขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายถือว่าต้นๆอันตรายคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นประเภทหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับอาวุธใครจะเข้าเป้าได้แม่นมากกว่ากันนะต้นๆนี่ถือว่าโอกาสหลับหล่นนับน็อกเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าเป็นประเภท ซ้ายนับขวาน็อกด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเมืองสยามนะครับก็มีชนะคะแนนเมืองลบสอสละชีพที่อตกสาม แพ้คะแนนวันมีโชคสิทธิ์นายกทวีปตะพงที่จังหวัดระยองนะครับวันนั้นไปเยือนก็เลยแพ้บรรยากาศนะครับล่าสุดชนะคะแนนปฏิหารพอหลักบุญที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนะครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มนิดๆนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงสู้ศึกนี่ถึงแม้ว่าฟอร์มจะ มีสะดุดสะดุดอยู่นะครับก็ถือว่าชนกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับเพราะว่าแพ้น็อกทางด้านซื่อสัตย์แปะมีนบุรีแพ้น็อกเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีผมมองว่าชนกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงสู้ศึกสอพันนุชจังหวะหลักเหลี่ยมอาจจะดูเป็นรองนะครับอาวุธหลักเหลี่ยมอาจจะดูเป็นรองแต่ว่าผมมองว่าอาวุธหนักแรงคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าชนกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับสุดท้ายแล้วผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสู้ศึกสอพันนุชวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านบัวเมืองสยามครูต้อมบัวขาวไปได้แบบสนุกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสู้ศึกสอพันนุช ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรภูไทยสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับหรือว่าพอศรีสุการส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับลำน้ำมูลทีเด็ดเก้าเก้านะครับหรือว่าออัจฉริยะนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เป็นนักมวยรุ่นใหญ่ที่สุดในรายการในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรภูไทยนี่นักชกวัยสิบเก้าปีนะครับจากกรุงเทพมหานครเขตประเวศนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับโดยมีเสี่ยไพโรจน์ผันโพนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนกดแขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายนะครับแล้วก็ฟอร์มสดมากๆเลยช่วงนี้ต้องบอกว่าร่างกายดูดีเหลือเกินนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเพชรภูไทยก็มีชนะน็อกยกสามนะครับวรวุฒิบ่าวบีบ่าววียีนนะครับที่ลุมพินีชนะน็อกยกสี่นะครับเมสซี่แป่งกองปราบที่อตกสามล่าสุดนะครับชนะน็อกยกสามเพชรรุ่งนายกไก่แปดริ้วที่อตกสามนะครับวันนั้นก็หลังจากชนะน็อกเพชรรุ่งแล้วก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ประเทศประเทศไทยนะครับมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับดีกรีก็แชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกแชมป์หนึ่งนั่นก็คือแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นชิงได้จากเพชรอพิมลศรีนะครับดีกรีก็สองแชมป์ไม่ธรรมดาเลยนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงเพชรภูไทยนี่สดมากๆเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์แล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นเลยด้วยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับลำน้ำมูลนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้า โดยมีเฮียตีนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันอีกหนึ่งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินลำน้ำมูลนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับเชิงชกฉลาดอาวุธเร็วนะครับดักเตะดักแทงมีลูกถีบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้นะครับให้เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียอาการมวยนะครับเป็นมวยเพศอาวุธ เร็วนะครับชกยากจุกจิกนะครับสามฟอร์มหลังนี่ต้อง ก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินลำน้ำมูลก็มีแพ้คะแนนเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจอุดรที่ราชดำเนินล่าสุดนะครับชนะน็อกยกสามเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูได้เปรียบนะครับนิดๆนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังชนะรวดแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่ารักพี่เสียดายน้องเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยเพศสูงยาวได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้เปรียบเรื่องความสูงความยาวได้ลอยกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มสดหนุ่มกว่าสดกว่านะครับร่างกายดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบเรื่องความเก๋านะครับชื่อมวยกระดูกมวยเบอร์มวยมาก่อนนะครับเพราะว่าชนกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างนิดๆเท่านั้นเองนะครับคู่นี้รักพี่เสียดายน้องนะครับคู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับแต่ว่าผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลำน้ำมูลทีเด็ดเก้าเก้านะครับดูว่าเป็นมวยเพศจังหวะฝีมือนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับวงนอกนี่ดูว่าอาวุธเร็วกว่านะครับชิงทำก่อนมองว่าต้นๆนี้ออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับดักเตะซ้ายถีบซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแล้วก็วนออกข้างนะครับต้นๆอาวุธเร็วกว่าชิงทำก่อนออกนำไปก่อนนะครับไปปลายนี่ประคองตัวดีๆนะครับเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้ดีๆนี่ผมมองว่าน่าจะประคองเกมแล้วก็เฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าคู่ขี้รักพี่เสียดายน้องนะครับแต่ว่าผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลำน้ำมูลทีเด็ดเก้าเก้าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับอีกประการหนึ่งนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ Social Distancing นะครับผมเชื่อว่าทำสามอย่างนี้เป็นประจำนะครับท่านจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ